สิ่งที่ชาวธาตุน้ำควรจะต้องรู้ในตอนนี้ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ออมก็จะมาทำนายดวงให้กับคุณนะคะ ในหัวข้ออะไรกันนะคือสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ในตอนนี้เนี่ยนะคะ โดยที่แน่นอนเป็น random เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ดูเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มจากพลังงานหลักของคุณกันนะ เพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะ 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 พลังงานหลักของคุณใช่ไหมอ่ะดูซินะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับบุคคลที่สำคัญในชีวิตคุณหรือจะเป็นตัวคุณเองนะคะ เป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในในชาร์ตเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ ชาวกันนะคะ หรือว่าวันพุธก็ได้นะคะ พลังงานหลักออมมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์เลิศมาก บางคนอะเซนส์ดีมากแต่ไม่บอกใครนะ บางคนสามารถแบบโอ๊ยเชื่อมโยง เอ่อเซนส์ดี เซนส์แรงนะคะ ในบางเคสจะเป็นหมอดูแล้วแอบมาดูคลิปนี้นะ เออเป็นหมอดูไหนลองแอบมาส่องหมอดูที่ชื่อออมหน่อยซิว่าเธอทำนายเป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็ได้บางคนนะ บางคนเป็นหมอดูอ่ะ เออแล้วก็แบบเออก็ปัดปัดมาเจออ่ะดูหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่แบบมีเซนส์แต่หลบหลบซ่อนนะคะ ไม่ได้บอกใครหรอกว่าจริงๆฉันมีเซนส์ฉันมีญาณฉันเนี่ยเอาง่ายๆนะเหมือนเป็นบางคนนะมีพลังงานแบบเหมือนผู้วิเศษด้วยซ้ำเออแต่ช่วงเนี้ยฉันเปิดเผยมากไม่ได้เพราะว่าแหมกวดล้างเอ้ยกวาดล้างตรวจแหมเขาเรียกอะไรนะกวดขันเออช่วงนี้โดนกวดขันเหลือเกินผู้พิเศษฉันไม่ได้แล้วฉันต้องหลบซ่อนตัวเองนิดนึงอย่างนี้ก็ได้เนาะในบางเคสนะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานหลักอ่ะของชาวธาตุน้ำที่ขึ้นมา คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะครีเอทีฟก็ไม่แน่ใจว่าคุณต้องทำงานแล้วใช้ความสามารถเหล่านั้นหรือเปล่าไง บางคนต้องทำงานที่ข้องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ความการคิดนอกกรอบใช่ไหมการครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อบางคนก็กำลังต้องการหางานลักษณะนั้นก็ได้ฉันอยากทำงานเกี่ยวกับการเป็นครีเอทีฟอ่าครีเอเตอร์อะไรต่างๆนะคะอ่าบางเคสก็รู้สึกว่าฉันอยากมีรายได้เพิ่ม อยากทำงานนอกเวลา อยากหางานอดิเรกทำที่มันถูกจริตถูกใจฉันนะคะเอ่ออยากบางคนก็ทำงาน โอ ที ล่วงเวลานะคะเพื่อให้มันมีเงินเข้าหลายๆทางนะคะ แสดงว่าคนที่ดูคลิปนี้ค่อนข้างเป็นคนมีความสามารถหลากหลายนะ ดูเป็นคนฉลาดคิดเก่ง ช่างเจรจานะคะ แล้วก็รู้เขารู้เราเรียนรู้อยู่เป็นได้ดีนะคะ บางคนพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษา บางคนก็ทำอะไรได้หลากหลายนะคะ มีความเป็นช่างในตัวเองบางคนนะ ก็อาจจะอยากมีรายได้เข้าหลายๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน โอ ที งานความคิดสร้างสรรค์งานนอกกรอบนอกกฎนอกเกณฑ์อะไรเออฉันเอาหมดละอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงเวลานี้ก็ได้เนาะเออนะคะ แล้วก็พลังงานหลักบ่งบอกว่าบางคนเนี่ยเออเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่รู้ตัวเองว่าเจ๋งว่าเก่ง แต่ไม่ค่อยแสดงออกอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องญาณเซนส์ก็ได้ไงบางทีเรารู้ตัวว่าเราเฮ้ยเจ๋งเรามีของดีอะแต่ว่า ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยชอบแสดงออกสักเท่าไหร่ถ้าเกิดคนไม่รู้จักคุณจริงๆนะคะก็จะไม่รู้เลยว่าคุณมีของดีอะไรบ้างเพราะมันหลบซ่อนอยู่นะคะเหมือนเปลือกหอยอะที่ต้องเปิดมาแหมถึงจะได้กินเนื้อที่มันอร่อยข้างในใช่ไหมเอออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ เอ่อพลังงานหลักของชาวธาตุน้ำที่ดูคลิปนี้นะคะคุณมีความ เป็นแบบมีเป็นมีความเป็นนักสอนที่ดีนะคะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นนักโชว์ที่ดีนักสอนที่ดีเป็นผู้ที่สามารถถ่ายทอดวิชาความรู้อะไรต่างๆได้ดีพอสมควรเลยเนาะนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะทำอะไรนอกกรอบหน่อยนะคะต้อง เขาเรียกว่าต้องหาทางหลบๆซ่อนๆเช่นความความความรักความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ นะคะต้องหลบๆซ่อนๆนะคะหรือคุณพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่เป็นกับสถานการณ์ที่ตัวคุณนั้นไม่สามารถ ขึ้นบนดินได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะทำงานอะไรที่มันนอกกรอบหน่อยอาจจะ ทำอะไรก็ตามที่มันเปิดเผยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นคุณก็พยายามที่จะหาทางหนีทีไล่หรือหาทางที่จะทำยังไงให้แบบ หลบเลี่ยงได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม ก็น่าจะประมาณนี้นะพลังงานหลักของคุณนะ อืมบางคนก็เป็นตัวของตัวเองจ๋ามาก เราต้องใส่หน้ากากตลอดคือ เหมือนพวก introvert อะที่บางทีแบบเรา เรารู้แล้วว่าเราเป็นคนยังไงแต่เราไม่สามารถแสดงออกทางสังคมได้นะคะรู้หมดอะ รู้หมดใครเป็นอะไรยังไงรู้เขารู้เราหมดทุกอย่าง แต่เราชอบอยู่คนเดียวหรือว่าเราชอบสันโดษหรือว่าเราชอบ ปลีกตัวปลีกวิเวกเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บอาการเก็บอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเก็บทรงเก่งนะคะไม่ได้เป็นตัวตัวเองในสังคมอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะหรือสถานการณ์ที่คุณอยู่นั้นน่ะมันบังคับให้คุณต้องเรียนรู้อยู่เป็นก็ได้ไงนะคะในการที่เราจะไม่ได้เป็นตัวตัวเองได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะประมาณนี้อ่ะลองดูซิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถ้าตรงไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้ามันครึ่งครึ่งกลางๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมานะคะก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณเนาะจะดูต่อหรือไม่ดูอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเอ๋แล้วแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ในตอนนี้คืออะไรนะชาวธาตุน้ำเอ่อชาวธาตุน้ำที่ดูคลิปนี้นะคะหลายๆคนอาจจะมีคู่มีแฟนแต่งงานมั่นหมายแล้วก็ได้นะคะแสดงว่าบางคนเนี่ย เขาเรียกว่ามีครอบครัวที่ครบสมบูรณ์ละอาจจะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาทำธุรกิจส่วนตัวหรือมีแฟนมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีธุรกิจกิจการงานหรือว่าตัวคุณเองนั้นเป็น safe zone ที่ดีให้ใครบางคนหรือคุณนั้นมี safe zone อยู่ในชีวิตนะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็น safe zone ของฉันอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ไพ่อยากจะบอกว่า อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้ว อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วให้คุณอยู่กับมันให้ได้ ให้คุณอยู่กับมันให้ได้ให้คุณรักษาไว้นะแสดงว่า คือจริงๆถ้าจะเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆเลยนะ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีที่สุดสำหรับคุณเสมอค่ะชาวธาตุน้ำอ่ะแค่นี้เลยจบคลิปได้เลย จริงๆ อันนี้คือคำจำกัดความของคุณไพ่เหมือนอยากจะบอกว่า สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีที่สุดของคุณ สิ่งนั้นดีที่สุดสำหรับคุณแล้วในตอนนี้เลย จงอย่าปฏิเสธมันนะ จงอย่าปฏิเสธมันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนหลายๆ คนที่ดูคลิปนี้อาจจะเป็นพวก perfectionism สมบูรณ์แบบนิยม หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะคาดหวังว่าอยากพัฒนาตัวเองให้มันดีๆจังเลยเป็น King of Wands เลยนะ เออ อยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องการพูดการจาเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานความรักความสัมพันธ์คุณอยากเป็น King of Wands เลยเสน่ห์ครบเครื่องรอบด้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่ได้มีต้นทุนมาแบบเป็น King of Wands บางคนอาจจะเป็นแค่ Queen เป็นแค่ Knight นะคะ เป็นอัศวิน เป็นเด็กถือไม้ เป็นอัศวินถือไม้ เป็นราชินีถือไม้ แต่เราอยากจะเป็นเป็น King นะ เราอยากจะเป็นราชา อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีเชื้อของมัน เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วในตอนนี้นะคะ เอามองว่าให้คุณรักษาเอาไว้ให้ดีนะ ให้คุณรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะสถานการณ์ทางการเงินหรอ การงานหรอ ความสัมพันธ์หรอ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันที่มันอยู่ในชีวิตคุณอะนะคะ อย่าไปปฏิเสธ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นคำพูดก็คืออาจจะอย่าปฏิเสธ มันไม่ใช่คำไม่สุภาพนะ อย่าปฏิเสธกำพืชของเรา อย่าปฏิเสธรากเหง้า อย่าปฏิเสธ เขาเรียกว่าตัวตนของเราอะนะคะ บางคนจะมีความรู้สึกฉันไม่ค่อยชอบ อะไรก็แล้วแต่นะ ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้สถานการณ์ในตอนนี้เอ่ยนิสัยของฉันเอ่อสภาพแวดล้อมงานเงินหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ไพ่บอกว่าความคิดเหล่านั้นบางทีมันเป็นความคิดในเชิงที่เราเอาแต่ใจตัวเองเพราะเราต้องการที่จะดีอะอยากจะเลิศเลอ perfect อะแต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเป็นเชื้อให้เรานะ พ่อแม่พี่น้อง ต้นกำเนิด ต้นตระกูลกำพืชเราสันดานเราอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งใดก็ตามที่คุณรู้ประจักษ์แจ้งมันเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้นะ ก็ให้รักตัวเองเยอะๆแบบที่เราเป็น สถานการณ์นั้นสิ่งเหล่านั้นกำลังจะหล่อหลอมให้คุณเป็น King of Wands ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจงภูมิใจค่ะ <laughs> ใช้คำนี้เลยนะ จงภูมิใจในสิ่งที่คุณนั้นได้มีได้ทำได้เป็นที่มันเกิดขึ้นแล้วจงภูมิใจในตัวเองนะคะ เหมือนไพ่อยากจะบอกแบบนี้จริงๆ สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีที่สุดสำหรับคุณเสมอไม่ว่าคุณจะพอใจหรือไม่ก็ตาม นะคะ แต่ในอนาคตคุณคาดหวังได้เลยว่าเฮ้ยมันจะดีแน่นอนขอเพียงแค่อดทนหน่อยละกันบางทีมันก็ไม่ได้อาศัยแค่ความรู้สึกสวยๆฉันต้องพอใจในสิ่งที่ฉันมีอยู่ฉันจะต้องแบบโอ้คิดบวกโลกสวยเหลือเกินบางทีมัน ก็ไม่สามารถจะคิดบวกได้ตลอดเวลาบางทีมันต้องอาศัยความอดทนด้วยใช่ไหมอ่ะบางทีมันก็ต้องห้อยหัวกันหน่อยละอ่ะเลือดลงหัว กันให้ทรมานนิดนึงแต่ว่า เราจะมีขันติบารมีเราจะฝึกขันติบารมีเราจะ รอการตื่นรู้เราจะรอการรู้แจ้งไงว่าโอเคแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากผ่านพ้นสถานการณ์นี้นะคะเพราะนั้นเราปล่อยวางเนาะ อยู่กับสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เป็นนะคะถ้าจะให้ร้องเพลงก็แบบอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน เติมความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน แล้วทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดอ่ะจบคลิปตรงนี้ได้เลยนะคะ นะก็ปล่อยวางมีความสุขกับชีวิต อะไรที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นนะคะเพราะว่าบางทีเรากังวลใช่แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเราไม่ใช่พระอรหันต์เรากังวลได้ไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่ออมมองว่าเซนส์คุณจะเป็นตัวนำทางด้วยนะ เซนส์ของคุณจะเป็นตัวนำทางว่า คุณควรจะต้องทำอะไรยังไงนะคะเพื่อให้มันก่อเกิดนะคะเอ่อเกิดเป็นการลงทุนเกิดเป็นการเงินการทองเกิดเป็น ความรักที่ดีการให้อภัยกันการยกโทษให้กันนะคะการขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะว่าเดี๋ยวเซนส์จะเปิดทางคุณด้วยเพราะว่าชาวธาตุน้ำที่มาดูคลิปนี้คือเซนส์ดีมากนะคะเซนส์ดีมากเนาะไม่เป็นไรค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเชื้อ นะคะที่รอการตื่นรู้รู้แจ้งไปอีก step ไปอีกขั้นหรือหลายๆขั้น นะคะอดทนนิดนึงนะคะ King of Wands และ Four of Wands รอคุณอยู่นะคะปรารถนาธุรกิจกิจการงานที่จะดี ปรารถนาครอบครัวที่อบอุ่นปรารถนาแฟนที่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการอ่ะเนี่ยความมั่นคงในชีวิตนะคะการพัฒนาตัวเองนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเอาไปท่องไว้เลยช่วงนี้ สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีที่สุดเสมอค่ะ อดทนเรียนรู้นะคะรอวันของคุณได้เลยนะจ๊ะอนาคตรออยู่ นะคะอาจจะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่เกินความสามารถไม่เกิน การที่เราจะฝึกขันติบารมีในตัวเรานะคะแล้วก็ฝึกที่จะปล่อยวางและมีความสุขกับสิ่งที่มีให้ได้นะจ๊ะโอเคอ่ะใครสนใจนะคะที่จะลงหน้าหน้าทองกับหมอออมนะคะไม่ใช่ออมเป็นคนลงหรอกอาจารย์นะคะเป็นอ่า ที่ที่แบบว่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อาจารย์ที่นับถือกันอ่ะใช้คำนี้ละกันนะคะเป็นคนทำให้ไม่ใช่ออมทำบางหลายๆคนจะเข้าใจว่าออมทำไม่ใช่นะคะ สิบแปดกันยาสองพันยี่สิบห้าเราจะมีการลงหน้าหน้าทองกันแบบนี้อาจารย์ดูฤกษ์ไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็จะปริ้นภาพแล้วก็เขียนคาถาและปลุกเสกให้พวกเราทำพิธีให้พวกเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันที่สิบเจ็ด กันยาสองพันยี่สิบห้าจะต้องส่งข้อมูลทั้งหมดมาแล้วนะรวมไปถึงแบบการจองการอะไรต้องเรียบร้อยแล้วเพราะว่าสิบแปดเช้าอาจารย์อาจจะต้องไปปริ้นใช่ไหมแล้วก็เอามานั่งเขียนให้พวกเราเอามาทำพิธีให้พวกเรานะคะเป็นพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีเทาๆดำๆติดมาไม่มีแน่นอนสายขาวออมทำมาแล้วสองครั้งเห็นผลทั้งสองครั้งแต่ขอไม่บอกนะคะเพราะว่าไม่อยากจะมานั่งแบบ ขายฝันน่ะเอาเป็นว่าออมเห็นผลแต่ออมไม่บอกแต่ละคนต้องต้องเห็นผลไม่เหมือนกันเพราะอะไร เพราะสายขาวสายพุทธคุณจะไม่ได้การันตีหรอกว่าคุณจะต้องเห็นผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ให้รู้ไว้ว่ามันเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะต้องอิงกับกรรมบุญกรรมของตัวคุณอ่ะอย่างอันเนี้ยที่ออมได้ผลมันก็อิงกับบุญกรรมของตัวออมถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำมันก็จะอิงกับอิงกับบุญกรรมของคุณ นะคะผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆนะคะเป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่สามารถการันตีได้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ละคนน่าจะเห็นผลแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่บุคคลเลยนะคะสามเก้าเก้าเนาะสามเก้าเก้าก็สิบแปดกันยาสองพันยี่สิบห้ากรุณาติดต่อมาภายในสิบเจ็ดกันยาสองพันยี่สิบห้าละกันนะคะสายขาวนะคะสายพุทธคุณแน่นอนนะคะก็ดูใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะนะคะจะมีรายละเอียดต่างๆนานาลองกดเข้าไปเยี่ยมชมบลาบลาบลานะคะแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบาย